สาวเดือนบ้านนา อีสานบ้านนาพันลุยค่ะจับเบาฝนค่ะ เป็น นัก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  เออ ดูดูไง
เออ
เออเก่ง
โอ้ยไม่ได้มาติดย่างนี่
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาน้องตาลมานาค่ะ มา มาดูเขาสูบป้าค่ะพี่น้องมาดูเขาจับป้าอยู่นาทงลูกไก่ น้องตาลก็มาด้วยนะ วันนี้เขาจับปลาอยู่ทงลูกไก่เนาะค่ะเดี๋ยวจะไปเบิ้งเนาะค่ะว่าเขาได้หลายบ่
มันเป็นก้อนลูกกูมาได้มันทำนั่นแล้ว
เป็นไงนึง
นั่นนั่นเออ เขาท่าเอามาให้กดทบตำแหน่งหนึ่ง แข่งข้าก็ให้แม่ก้าก็ให้รอชิมทุกอย่าง
วางมันนาเสียบึ้น
โชว์กับตังตังโชว์รอ
คือ
เมื่อไรเจ้าอด โอ้ผ่านท่อมาได้นี่มันยางขามมาได้ ต้องคุณเอามีมองขึ้น
ถ่ายวิดีโอเลย
ถ่ายยังกระสร้างเถอะ
ปลามันหลายแห้งเนาะ
มันเป็นปลาหลายดอกขี้ต้มนี่ขี้ต้มขึ้นมา
ออกออกลบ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 
โอ้ยงาใหม่มันนี่ก็บ่ตัดทิม
ตัดทิมก็บ่ตัดเว้ย
เฮ้ยหัวคือสิตาย
เฮ้ยนัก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 
นักนักนักไปหลายแห้ง
เออ
นก
คนนางเสียค่ะ
คุมแม่
มานั่งเบิง
นกคุมมันได้ลกน้
ตาตาก็จะได้กินบักทันด้วย
โอ้ยนกคุ้มเข้าไปเอิญนกคุ้มบ่
บักหอยใหญ่บอกจะพ้นบักหอยใหญ่หอยจูบ
ำหอยจูบสีใหญ่ เอาไปยังหอยจุลี หอยจุลี
อ้าวสองพี่น้อง <laughs> ลุย ลุยลุย ก็ติดคนดังหน่อย <laughs> สาวเดือนบ้านนา อีสานบ้านนาพันลุยค่ะจับป้าจับป้า จับป้ากันค่ะ เบาฝนค่ะ สวัสดีค่ะ เกาะติดคนดังก่อน <laughs> วันนี้มาแทงเอียน แทงเอียน บ่ได้ลงน้ำเขาดอกเด้อ ลงไปโลด หมื่นเด้อสาวเดือน <laughs> เฮ้ยปลาหลายให้เนาะปีนี้เนาะ เอียนบ่เห็นเขาว่าเอียนคือสิบ่มีดอก มาแล้วย่างเร็วๆนี่มันย่าง <laughs> เห็นแล้วค่ะเบาฝนสาวเดือนกำลังย่างมา โอ้ยโอ้ยนั่นนั่นมันออกมันโผล่ออกแล้ว เอาไปได้ทายบ่ มาไปเดือน ไปได้ทายนะ อุ้ยใหญ่แห้ง <laughs> เร็ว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  <laughs> เออ ไปได้ทายไกลๆเว้ย มาดูกันค่ะมารอชมว่าสาวเดือนกับบ่าวฝน สิได้ไงบ่ เออ <laughs> ได้ไงแห้งนู่นนู่นนู่นลุงนู่นลุงพลได้อะไรลูกโอ้ โอ้ ดูท่ายืนถ่าย <laughs> โอ้นั่นน่ะตาตาตาลุงพลได้เอียนไง ดูลุงพลได้เอียนไงตาเบิ่งมันเกาะแขนดูอู้ อู้ อู้ ลุงพลได้เอียนใหญ่ เปิด นั่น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 ดูดู ได้ใหญ่มาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไป มันสิตก หอยเอียนนี่เขาทุงยากเว้ย <laughs> นี่ได้แล้ว ตัวตัวบางไงนึงเนาะ เขาก็เริ่มปล่อยน้ำลงแล้วค่ะพี่น้อง
นี่มาเรียกว่าปลาขาวนี่ ห้องลูกพูดบัวขาวนี่ ไปเฮ็ดปลาสมปลาหยังไว้กิน ของผู้ใด
อู้ได้หลายแห้งเนาะจ้ะ
คนมาท่านเฒ่าแต่ผมมันงอกนี่ค่อยเรือโตนเจ้าของอยู่
อืม อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาหยังเกาะ ปลาสลิด อันนี้ปลาดุก ปลาดุกน้อยตัวนี้จ้ะ
โอ้เดี๋ยว กันตะกี้ไอ้ชอบเบ้อไอ้ ไอ้จึง
อู้
ขับเลยจุ
สระนี่จะแม่นได้หลายเนาะ แต่พอแล้วมันขุมันขุมันคุน
เตะไปทุก
<laughs>
เออมากิน
ปลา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  ได้หลายแห่งเนาะจ้ะ
โอ้บ่บ่เถอะเถอะนี่และและ
ไปจุดจิบ เป็นภูมิครับ
จับแล้วแล้วนะอย่าพ้น
ยัง
อ๋อผมไม่ได้มาติดย่างนี่บ่เห็นเจ้าของ
เออ ปลาปลาคอ
ไผ
นี่
เอ้ยเจ้าของเขาอยู่หุ่น
บ่บ่เห็นว่าปีสามบ่เห็น
ว่า เฮ้ยเขามากี่ย่ำก็แว่นอยู่เขานี่
โอ้
อืมเขาเพื่อกี่ย่ำ
โหคิดย่างเว้ยเขาปลูกที่ย่าง
เออเขาปีเขา เขาปีอยู่นั้น
มันบ่ออกหรอก
นั่นนั่น
เทเท
เอ้ป่าป่าป่า
เออ
จับเอาจับเอา
หลายแห่งหน่อยอย่าผลสะนี่หลายอีหลีเนาะ
ข่อยบ่เรื่องข่อยบ่บ้ายวันนี้จะขอข่อยได้
สะจากบาทอันนี้ซื้อเท่าไหร่ ฮะ หมื่นสาม
จับเอา นี่จับเอาตัวนี้นี่นี่นี่ต้นหน่อยนี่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 
คุมอยู่ ได้หลายแห่งเนาะ <laughs> สะเดียวบ่นี่
โอ้ย นี่ นี่ตัวผุนยังตัวผุนอีก ในคลองยาว
ต้องต้องผุนกำลังสูบ พี่ป้าลูก
นี่จ้ะตาจะมาหุบเก็บ่ป่าเนาะ
นี นี่เก่งมากเก็บเก็บเก็บลูกเก็บ
เอาคนนี้
เออได้หลายแล้วเอาป้าป้าป้า
ป้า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 เก็บเก็บนี่มันตีนี่นี่นี่เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่แล้วเก็บใส่นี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 ่
เก็บเก็บลูกเก็บเก็บเก็บ
เก็บใส่ลูกเก็บใส่
ดูดูไง
เออ
เออเก่ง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 
เป็นปลาหน่อยแซ่บเป็นปลาเขา
เอาปลาลูกปลา
แข็งเจแด
เออเก่ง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  ช่วยกันช่วยกันลูก
เออเอาไปใส่อีกเก็บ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 เข้าแล้ว
อ่า <laughs> ดูปลาหน่อยค่ะว้าว
กองแรกนะสระแรกนะจ๊ะ
สระแรก
รู้รู้เดี๋ยวรู้กัน
จะ จะที่สอง สระที่สองน่าจะบกวันนี้ไหม นี่บอกหอย คือสิอ้วนแห้งเนาะอยู่พูน
เอ้โว้ยเหรอไปอยู่ เดี๋ยวกู
หลังจากที่จับสระแรกผ่านไปแล้วนะคะตอนนี้สระที่สองกำลังสูบค่ะก็ประมาณตอนนี้เวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาก็ ข่อยก็บ่ได้อยู่ท้ายน้ำเพลินเนาะเอาลูกไปนอนค่ะ ก็สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็ประมาณบ่ายโมงนี่แหละสระที่สองเขาจะจับได้ ตอนนี้เขากำลังสูบน้ำอยู่ ขี่รถพาลูกหน่อยไปนอนเนาะค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้ด้วยค่ะพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายตาบ๊ายบายก่อน บายจุ๊บด้วย <laughs> บ๊ายบายค่ะ